คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับ กลับมาเจอหน้าเจอตากันบ้างนะครับ
ครับ
ครับ
สามคนหลังจากที่ สอง เดือนที่ผ่านมานี่
สองเดือนโดยประมาณ
นะครับ เราก็ใช้วิธีการซูมถ่ายรายการกันผ่านซูม
ครับ
นะครับ วันนี้ก็สถานการณ์โควิดก็เริ่มดีขึ้นนะครับ หลายๆ อย่างก็เริ่มกลับมาเป็นปกติมากขึ้น วันนี้ก็เลยหาเวลามาบันทึกเทปพร้อมหน้าพร้อมตากัน สาม คนนะครับที่สตูดิโอเราเหมือนเดิม วันนี้สิ่งที่จะคุยกันมีหลายเรื่องหลายอย่างที่หลายคน inbox เข้ามาแล้วก็สอบถามเข้ามานะครับ โดยเฉพาะเกี่ยวกับหลวงพ่อต่างๆ นี้ก็ยังมีเยอะมากๆ
มีเยอะเลย
ที่คนอยากจะรู้นะครับวันนี้เราเลือกมาอีกหนึ่งท่านนะครับ
ครับ
นั่นก็คือหลวงพ่อกวยนะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งท่านที่หลายๆคนสอบถามเข้ามาถึงประวัติความเป็นมา และก็เรื่องราวต่างๆของท่านนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวให้อาจารย์รอบทิศเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ
ครับ ก็สำหรับหลวงพ่อกวยเนี่ยก็เป็นพระเกจิอีกท่านหนึ่งที่มีคน inbox เข้ามาถามบ่อยมาก แล้วพอเทปคราวก่อนเราพูดเรื่องหลวงพ่อเดิมไปแล้ว
ครับ
คนก็มักจะบอกว่างั้นพูดหลวงหลวงพ่อกวยบ้างเพราะท่านเป็นศิษย์หลวงพ่อเดิม
อืม
คือถ้าเกิดจะนับพระเกจิดังๆเนี่ยโดยส่วนใหญ่ที่เรารู้จักว่าท่านแบบเก่งมากๆเนี่ยมักจะเป็นพระเกจิยุคก่อนปี สองพันห้าร้อย ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จโตหลวงปู่ทองหลวงพ่อเงินหลวงปู่สุขอะไรที่เราเล่ากันไปบ่อยๆ แต่ถ้าเกิดยุคหลัง สองพันห้าร้อย เนี่ยองค์ที่เรียกว่าศักดิ์สิทธิ์โด่งดังด้วยประสบการณ์มากๆแบบไม่เป็นรองใครเลยเนี่ยก็คือหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม
ครับ
ที่จังหวัดชัยนาทที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับ เรียกว่าเป็นพระที่มีประสบการณ์ด้านอภินิหารมหัศจรรย์คาถาอาคมอันดับต้นๆในยุคหลัง
อืม อืม
สองพันห้าร้อย เลยนะฮะ
น่าสนใจนะครับ เพราะว่าหลายๆคนนี่ก็สนใจเรื่องราวอภินิหารกัน
ใช่
หลายจากที่เราลงไปหลายๆท่านนะครับปรากฏว่าพอเรื่องไหนที่มีอภินิหารเยอะนี่คนจะชอบดูกันเยอะ
ครับ
ชอบดูกันมาก
ชอบฟังกันนะครับ
อืม
เอาเลยครับวันนี้
ครับ ก็หลวงพ่อกวยเนี่ยท่านเกิดเมื่อวันพฤหัสที่สองพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ที่อำเภอสรรคบุรีที่จังหวัดชัยนาท อ่า จังหวัด อ่า ที่จังหวัดชัยนาทเลยนะครับ แล้วก็ อ่า ท่านเป็นลูกคนที่ห้าในพี่น้องทั้งหมดห้าคนของคุณพ่อตุ้ยแล้วก็คุณแม่ต่วน โดยที่ตัวท่านเนี่ยเมื่อตอนที่เกิดมาเนี่ยก็เรียกว่าเป็นเด็กที่มีเขาเรียกอะไรมีดูมีโง่เฮงเป็นเด็กที่แบบดูเป็นเด็กที่ดูมีบุญมากกว่าแบบเด็กชาวบ้านทั่วไป
อืม
แล้วก็เป็นเด็กที่มีสติปัญญาการจดจำอะไรต่างๆค่อนข้างดีมาก แล้วก็ตัวคุณพ่อคุณแม่ก็เลยฝากหลวงพ่อกวยเนี่ยไปเรียนหนังสือกับหลวงปู่ขวดที่วัดบ้านแค
อืม
แล้วก็หลวงปู่ขวดก็เลยสอนตั้งแต่ท่านยังเล็กๆให้สอนอ่านอ่านขอมอ่านไทยสอนคาถาอะไรต่างๆเนี่ยหลวงพ่อกวยอายุแค่ หกเจ็ด ขวบก็สามารถท่องคาถาเขียนขอมอะไรต่างๆได้เก่งกว่าเด็กสมัยนั้นเยอะ
อืม
แล้วพอต่อมา ก็พอท่านต้องเข้าโรงเรียนก็ปรากฏว่าพอเข้าโรงเรียนก็รู้สึกว่า ไม่ได้ประโยชน์อะไรเพราะว่าท่านรู้มาตั้งแต่ก่อนเข้าโรงเรียนแล้วที่เรียนกับหลวงปู่ขวด
อืม
ท่านก็เลยลาออกจากโรงเรียนไม่ได้เรียนหนังสือต่อแล้วก็มาช่วยพ่อแม่ทำนาทำอะไรตามปกติด้วยความที่ท่านแบบว่าเก่ง แต่โดยนิสัยของท่านเนี่ยจะเป็นคนแบบเงียบๆแต่ว่าเป็นคนที่แบบว่าชอบเขาเรียกอะไรอ่ะมี ชอบช่วยเหลือคนอื่นมาตั้งแต่สมัยเด็กๆก็คือท่านเคยเล่าว่าสมัยเด็กๆเนี่ยตอนกลางคืนเวลาที่ถ้าเกิดท่าน เห็นบ้านไหนเนี่ยลืมเปิดไฟทิ้งไว้จุดตะเกียงทิ้งไว้ไม่ปิดประตูหน้าต่างซึ่งสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นดงเสือชุมโจรเนี่ยท่านก็จะชอบยิงด้วยคันกระสุนกระสุนลูกดินเนี่ยไปโดนบ้านหลังนั้นเพื่อเตือนให้เขาคอยปิดบ้านเพื่อเตือนให้เขาคอยปิดไฟอะไรประมาณนี้
ครับ อืม
แล้วก็ ก่อนที่ท่านจะบวชเนี่ยก็มีเรื่องเล่าว่าปกติท่านก็เป็นเหมือนชาวบ้านทั่วไปก็ก็มีแฟนตามปกติ แล้วก็แฟนสมัยก่อนก็คือถึงเวลาก็จะต้องแอบปีนขึ้นไปหาที่บ้านเหมือนคนสมัยก่อนนะไม่ได้แบบเหมือนสมัยนี้ที่คบกันได้โดยเปิดเผย
ครับ ใช่
ก็ปรากฏว่ามีวันหนึ่งเนี่ยท่านก็มันเป็นคืนเดือนหงายคือมันสว่างมากท่านก็เลยยังไม่กล้าเข้าไปก็รอให้มันแบบเริ่มมืดดึกสักหน่อยก็เลยปีนขึ้นไปหาแฟนก็ปรากฏว่าแฟนก็รอจนหลับไปแล้ว
อืม
พอท่านขึ้นไปถึงก็แฟนก็นอนแบบว่าไม่มีสติก็คือหลับไปแล้วคือท่านก็เห็นแบบดูรูปร่างน้ำลายไหลนอนผ้าผ่อนแบบไม่ไม่งดงามพอท่านเห็นท่านก็ปีนกลับมาแล้วท่านก็เลิกสนใจเรื่องพวกนี้ไปเลยเหมือนกับว่าท่านเห็นว่าเออมันไม่สวยงามแล้วอะไรประมาณนี้แล้วท่านก็ไม่เคยไปหาแฟนคนนั้นอีกเลยหลังจากนั้นท่านก็เลยออกบวช
ครับ อืม
อะไรประมาณนี้ก็คือปลงได้
ปลงได้เลย นะ
ระวังนะ
ครับ
ก็ไม่แน่นะอาจจะคนเราก็มีแนวโน้มค้นพบ
ใช่ก็เริ่มจะปลงกันได้ครับ
เห็นหน้าคนข้างๆแล้วก็ปลง
เริ่มจะปลง
ใช่นะครับ
ปลงแล้วไปบวชดีกว่าอะไรประมาณนี้
ก็เป็นเรื่องสังขารเรื่องสังขาร
แต่นี่คือต้องบอกว่าคือท่านก็มีบุญเก่าด้วยแหละไม่งั้นคนทั่วไปมันก็ก็เห็นปกตินะก็ท่านก็เห็นท่านก็เลยละเรื่องทางโลกได้ตั้งแต่แบบสมัยหนุ่มๆเลย
อ่าครับ
อืม
แล้วก็พอท่านไปบวชเนี่ยก็เรียกว่า ท่านเป็นพระเกจิที่ชอบแสวงหาความรู้มากอาจารย์ท่านเนี่ยมีเป็นสิบสิบองค์และอาจารย์ดังๆทั้งนั้นอย่าง องค์แรกๆที่สอนกรรมฐานให้ท่านก็คือหลวงปู่ศรีวัดพระปรางที่จังหวัดสิงห์บุรีองค์นี้ก็เป็นสุดยอดพระเกจิในช่วงปีก่อนปี
อืม
สองพันห้าร้อย ที่เก่งเรื่องพลังจิตมากแล้วก็หลวงปู่ศรีเนี่ย พอเห็นหลวงพ่อกวยอ่ะก่อนที่จะสอนวิชาต่างๆให้ท่านถามเลยว่าถ้าจะให้ข้าสอนข้าจะสอนให้หมดทุกอย่างแต่แกต้องไม่สึก
อืม
ซึ่งในบรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายของหลวงปู่ศรีเนี่ยมีแค่สององค์เท่านั้นที่ท่านถามแบบนี้คือหลวงพ่อกวยกับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง
ครับ
เหมือนกับว่าท่านรู้ด้วยอนาคตังสยานะว่าสองคนนี้ต่อไปจะเป็นเกจิที่ดังแต่เหมือนถามวัดใจว่าจะเอาไหม
อืม
หลวงพ่อกวยท่านก็กลับไปคิดวันหนึ่งแล้วก็บอกโอเคตกลงไม่สึก ท่านก็เลยได้เรียนวิชากับหลวงพ่อศรีวัดพระปรางมาทั้งหมดเลยแล้วก็ยังได้เรียนกับหลวงปู่อิ่มวัดหัวเขาซึ่งท่านเป็นศิษย์เรียกว่ารุ่นต้นๆของหลวงปู่สุขวัดประคองมะขามเฒ่าเลย
อืม
แล้วก็ยังได้เรียนกับหลวงปู่เคนวัดดงเศรษฐีซึ่งองค์นี้เก่งเรื่องฤทธิ์อภิญญาสามารถต่อเอาหางควายเผือกไปต่อกับหางควายธรรมดาได้วิชาประสานอะไรพวกนี้เป็นเรื่องฤทธิ์ต่างๆแต่ว่าที่ เป็นอาจารย์ท่านที่เรียกว่าเรียนนานที่สุดน่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเรียนยันอยู่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด พรรษาได้แล้วก็ได้วิชาของหลวงพ่อเดิมไปแทบจะเรียกว่าเกือบทุกอย่าง
อืมครับ
ในในบรรดาลูกศิษย์ของหลวงพ่อเดิมเวลา <coughs> พูดถึงหลวงพ่อกวยเนี่ยจะยกย่องหลวงพ่อกวยบ้างว่าใครอยากได้ของจริงให้ไปหาหลวงพ่อกวยเขาเป็นคนจริงเขาเป็นคนแบบว่าไม่ยอมใครเป็นคนที่แบบจิตแข็งกล้าที่สุดอะไรประมาณนี้เป็นลูกศิษย์ที่ได้รับการยกย่องมาก
อืม ครับ
นอกจากนั้นท่านก็ยังได้เรียน จากหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเรียนวิชาจากครูฆราวาสซึ่งเรียนมาจากหลวงพ่อปานวัดบางนมโคได้จากสายหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติก็เรียนจากครูฆราวาสมาเรียกว่าคือเยอะมากๆอย่างอันนี้ก็เป็นตำราที่บันทึก คาถาของท่านส่วนหนึ่งก็เป็นลายมือท่านซึ่งปัจจุบันที่วัดก็จะมีพิมพ์ซีล็อกเอาไว้ซึ่งเป็นลายมือท่านทั้งนั้นเยอะมากแต่ว่าที่ท่านเรียนมาพิเศษอีกอันนึงก็คือเป็นตำราครูซึ่งเขาบอกกันว่า
ครับ
มีพระองค์หนึ่งไปเจอตำราเนี้ยอยู่ในโพรงไม้
ครับ
แล้วปรากฏว่าใครเอาไปก็ไม่ได้ที่เอาต้องเอามาไว้โพรงไม้เพราะว่าใครเอาเข้าบ้านปุ๊บบ้านนั้นแบบมีเรื่องวุ่นวายชิบหายไววอดกันไปหมดเหมือนกับครูแรงมากจนเขาเอาไว้บ้านไม่ได้เลยมาทิ้งไว้ในโพรงไม้
อืม อืม
ท่านก็เลยตามไปดูแล้วพอตามไปดูท่านก็จุดธูปอธิษฐานบอกว่าหากข้าพเจ้าจะได้เรียนวิชาจากตำรานี้ขอให้ธูปไหม้หมดดอก ปรากฏว่าจุดครั้งแรกไหม้ไม่หมด
อืม
ซึ่งถ้าเป็นเราเราก็โอเคเลิก
ครับ
แต่ท่านก็คือเหมือนกับว่ามีมีกำลังจิตที่ดีแล้วก็มีความมุ่งมั่นท่านก็คลิกพลิกแพลงได้ว่าเอาใหม่จุดอีกรอบหนึ่งอธิษฐานว่าถ้าข้าพเจ้าจะได้วิชาในตำรานี้ไปเรียนเพื่อประโยชน์ต่อพระศาสนา และขอให้ธูปหมดดอก
ครับ
ก็ปรากฏว่าธูปหมดดอกท่านก็เลยสามารถเอาตำราออกมาเรียนได้แล้วท่านจะเขียนไว้นั่งหน้าเลยว่าครูแรงห้ามเปิดห้ามเล่น
อืม อืม
ห้ามอะไรทั่วไปเพราะว่าเป็นตำราที่แบบเหมือนคือคาดว่าคงเป็นตำราที่มีเทวดาดูแลอยู่แล้วถ้าเกิดคุณจะเอาไปแบบทำคุณไสยมนต์ดำอะไรไม่ดีเนี่ยเขาก็จะไม่ให้แต่เหมือนกับว่าพอหลวงพ่อกวยประกาศว่าเพื่อพระศาสนาเท่านั้นเพื่อช่วยคนเท่านั้นเขาก็เลยให้มาก็เลยทำให้
ครับ
เหมือนแล้วว่าหลวงพ่อกวยมี กำลังจิตแล้วก็มีคาถาอาคมที่เรียกว่าในยุคหลัง สองพันห้าร้อย เนี่ยแทบจะไม่มีใครสู้ท่านได้เลยในเรื่องของตำราคาถาต่างๆเพราะท่านเป็นคนมีความจำดีมากอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็เป็นคนที่มีครูอาจารย์เยอะมาก เพราะฉะนั้น ถ้าเทียบกับอาจารย์ยุคปัจจุบันเนี่ยเครื่องรางเนี่ยเมื่อกี้ต้าก็ถามอยู่ว่าเครื่องรางวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยเนี่ยเยอะมากจนบางครั้งเราไม่รู้ว่าอันไหนท่านทำอันไหนท่านไม่ทำบ้างเพราะว่า
ครับ ครับ
อืม
อันนู้นท่านก็ทำอันนี้คือท่านมีวิชาทำทุกอย่างจะทำลักยมจะทำปลัดขิกจะทำมีดหมอจะทำผ้ายันจะทำอะไรคือทำได้หมดทุกอย่าง คือเรียกว่าค่อนข้างเก่งเรื่องนี้มากแล้วก็เป็นเป็นพระที่ คือเป็นที่พึ่งของของสัตว์โลกจริงๆเพราะว่าท่านจะบอกเลยว่า ท่านจะเสกพระทุกเวลา เพราะท่านบอกว่าข้าไม่รู้ว่าลูกศิษย์จะไปมีอะไรตอนไหนบ้างเพราะฉะนั้นต้องเสกช่วยตลอดเวลาและลูกศิษย์ท่านส่วนใหญ่ท่านจะไม่สนพวกแบบนายพลนายพันหรือว่าคนมีคนใหญ่คนโตท่านไม่สนเลย
ครับ
ส่วนใหญ่ลูกศิษย์ท่านมักจะเป็นโจรเป็นเสือ
อืม
เป็นหญิงบริการเป็นคนพิการเป็นอะไรท่านบอกคนพวกนี้มันไม่มีใครช่วยมันเลย
ครับ
ก็ต้องมีข้านี่แหละคอยดูแลมันอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นคือเรียกว่าเมตตาไม่ไม่เลือกชนชั้นวรรณะไม่เลือกใครเป็นคนท่านก็ช่วย ทั้งนั้นขอให้เป็นคนที่แบบมีสัจจะวาจาพูดคำไหนคำนั้นไม่อะไรอย่างเงี้ยท่านก็ช่วยทั้งหมด
อืม ครับ
ก็เลยทำให้ท่านมีลูกศิษย์เยอะมากและเหตุหนึ่งที่ทำให้ พระท่านดังมากก็เพราะว่าลูกศิษย์ท่านเป็นเสือ
ครับ
เป็นโจรกันเยอะจึงทำให้มีประสบการณ์ไปยิงสู้กับเจ้าหน้าที่แล้วยิงไม่ออกหายตัวบังตาได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้ให้มีประสบการณ์เยอะมากเพราะเมืองสันเนี่ยเป็นเมืองที่มีพวกชุมโจรมีพวกอะไรอย่างเงี้ยพวกเสือต่างๆสมัยนั้นเยอะอยู่แล้ว
อืม อืม ครับ
แล้วก็
อืม
ท่านก็เนี่ยก็คือท่านสร้างวัตถุมงคลมาตลอดชีวิตแล้วท่านอีกอย่างหนึ่งก็คือท่านจะถือเอกาคือจะฉันมื้อเดียวตลอด
อืม
เพราะฉะนั้นจึงทำให้ร่างกายท่านเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรงเพราะว่าต้องปลุกเสกวัตถุมงคลตลอดแล้วก็ฉันมื้อเดียวจนทำให้ท่านป่วยในช่วงปลายๆชีวิตพอไปหาหมอหมอก็บอกว่าเป็นโรคขาดอาหารมาเป็นสิบปีแล้ว
อืม
ขอให้ท่านฉันสองมื้อท่านก็บอกไม่เอาฉัน
ครับ
สร้างสัจจะยังไงก็ต้องอย่างคือท่านเป็นคนจริงคือเพราะฉะนั้นท่านก็ไม่สนใจพอยิ่งรู้ว่าตัวเองป่วยหนักยิ่งเสกพระทุกวันเรียกว่า
อืม
ตายอยู่กับการเสกพระเลยเสกพระทุกวันทำทุกวันเก็บไว้ให้ลูกหลานได้ใช้อะไรประมาณนี้
อืม ครับ
และเหตุที่อัศจรรย์มากคือก่อนที่ท่านจะมรณะเนี่ยท่านวงไว้ที่ปฏิทินของท่านเองเลยว่าสิบเอ็ดเมษายนปีนี้ท่านจะมรณะ
อืม
แล้วก็เขียนคาถานะตันโตนะโมตันติตันติตันโตนะโมตันตันเป็นคาถาอ่าแบบมหาอุดเอาไว้ให้ตรงนั้นลูกศิษย์ก็แบบโอ้โหตกใจว่าเป็นห่วงกังวลว่าจะจริงไหมอะไรประมาณนี้จนพอถึงใกล้ๆวันนั้นปรากฏว่าท่านก็เริ่มป่วยเริ่มอะไรต่างๆมากจริงทุกคนก็มาเฝ้ารอกันอยู่รอบกุฏิไปหมดแต่ปรากฏว่า
อืม
พอวันที่สิบเอ็ดท่านก็มีอาการเหมือน แย่ลงแย่ลงแต่ก็ไม่เสียสักที
ครับ
ก็ลูกศิษย์ก็เลยคิดได้ว่า สงสัยในห้องท่านเนี่ยมันเต็มไปด้วยของอาถรรพ์คาถาอาคมมากจนไม่มีใครมารับวิญญาณท่านไปได้
อืม
เขาไม่สามารถเข้าได้เทวดาที่ไหนก็เข้าไม่ได้ลูกศิษย์ก็เลยตกลงแล้วก็ช่วยกันยกร่างท่านออกมาจากกุฏิท่านไปที่หอสวดมนต์
อือฮึ
พอยกมาวางที่หอสวดมนต์ปุ๊บ ประมาณช่วงเช้าของวันที่สิบสอง ก็ปรากฏว่าอยู่ดีระฆังของวัดก็ขาดแล้วก็ตกร้องเสียงงังดังขึ้นมาเลยแล้วท่านก็มรณะตรงนั้นเลย
อืม อืม
ก็เลยทำให้เขาก็เลยนับว่าท่านมรณะวันที่สิบสองเมษายนแล้วก็ทุกปีก็จะจัด
ครับ
งานบูชาท่านในวันที่สิบสองเมษายนของทุกปีอะไรเงี้ย
อืม ครับผม
เอ๊ะอย่างที่บอกว่าตำราที่ท่านเจอในโพรงไม้ครับ แล้วในอันในพระในต่อไปเนี่ยมันกลายมาเป็นตำราอะไรที่ที่ท่านใช้บ้างไหมฮะ
ก็อาจจะมีอาจจะก็คือท่านใช้ลงในวิชาต่างๆค่อนข้างเยอะแล้วก็อาจจะมีบางอันที่ท่านสอนให้ลูกศิษย์บางคนด้วยอย่างพวกมนต์อันนึงที่เป็นมนต์วิชาเฉพาะของท่านเลยคือมนต์พระการ
ครับ
มนต์พระการเนี่ยก็คือใครที่ทำอันตรายเข้ามาทำร้ายคนที่ห้อยพระหรืออะไรที่ลงมนต์พระการเนี่ยเหมือนกับว่าของจะสะท้อนกลับเข้าตัว
อืม
ถึงถึงขั้นว่าท่านบอกว่ามีของท่านเนี่ยเอาของเนี่ยไปเที่ยวเคาะไปเที่ยวแบบใครได้ไหมมีดหมอไม้เท้าไปเอาไปเคาะหัวคนเล่นไม่ได้มันจะเป็นบ้าอะไรเงี้ยคือท่านลงของพวกเนี้ยไว้กันไว้แก้ให้หมดเลย
อืม ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ท่านมีเมตตามากคือ คือท่านบอกเลยก่อนที่จะมรณะมีมีการสร้างรูปเหมือนท่านเอาไว้ก่อนที่ท่านจะมรณะช่วงประมาณต้นต้นปีสองสอง
ครับ
ก็พอตอนที่สร้างปุ๊บเนี่ยตอนนั้นท่านก็ตัวร้อนเป็นไข้อยู่ตลอดเวลาคนก็ถามว่าเป็นอะไรท่านก็บอกมันสร้างรูปกูกูก็ต้องมีอภินิหารมาด้วยคนสร้างรูปกูกูก็ต้องแบ่งจิตไปอยู่ในร่างในรูปนั้น
ครับ ครับผม
แล้วก็ท่านก็บอกมีอะไรบอกที่รูปนี้กูอยู่ที่วัดนี้แหละไม่ไปไหนอะไรประมาณนี้
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือเรียกว่าถ้ามีอะไรจากจะบนบานบอกกล่าวกับท่านเนี่ยก็สามารถไปที่รูปเหมือนของท่านได้เลยคือเหมือนท่านเป็นคนบอกเองว่ารูปนี้แทนตัวกูเนี่ยกูตายแล้วกูก็จะอยู่ที่นี่
ครับ
แต่คือไม่ได้แปลว่าท่านกลายเป็นสัมภเวสีติดที่อะไรเหมือนที่เราเล่าคือระดับของท่านไปสูงแล้วแต่เหมือนว่าท่านฝากพลังงานไว้ที่นี่เพราะฉะนั้นใครที่มีอะไรมาถึงปุ๊บตรงนี้เหมือนเสาสัญญาณใหญ่ที่มาบอกมาขอกับท่านได้เลย
อืม ครับ
เพราะว่าตัวท่านจริงๆเนี่ยถ้ามองจากจริยวัตรของท่านเนี่ยค่อนข้างจะเรียกได้ว่าเป็นจริยวัตรของพระโพธิสัตว์
อืม
เพราะว่าช่วยเหลือผู้คนอย่างไม่เลือกหน้าแล้วก็มีเมตตาดูแลลูกศิษย์แล้วก็มีความจริงจังมั่นคงในการปฏิบัติค่อนข้างมาก
ครับผม
ไอ้อย่างตำราคัมภีร์เล่มนั้นจริงๆเนี่ยคือเป็นตำราที่เป็นเหมือนกับต้องมีพลังถึงจะเห็นได้หรือว่าเป็น
เป็นตำราปกติเลยเหมือนสมุด
เป็น ปกติแล้วทุกวันนี้อยู่ที่ไหนอะฮะ
ก็รู้สึกว่ายังอยู่ที่วัดแต่ว่าก็ไม่มีใครแตะต้อง
อ๋อ
ก็คือเก็บไว้บูชาไว้บนหิ้งอะไรประมาณนี้เพราะว่าเขียนข้างหน้าเลยว่าแรงครูแรงห้ามห้ามเล่นห้ามใช้อะไรเงี้ยก็จะมีเฉพาะที่ท่านสอนได้ได้บางอย่าง
อืม แล้วอย่างที่ผมติดใจเรื่องที่ก่อนท่านมรณะที่บอกว่าในห้องท่านอะมีของเยอะ อ้าวแล้วอันนั้นคือของที่เป็นเป็นไม่ดีเหรอครับหรือว่า
ก็คือเป็นของเหมือนกับว่าคือคือท่านลงทุกอย่างเนี่ยเหมือนลงแทนตัวเพราะฉะนั้นคือท่านลงจนมั่นใจว่าแม้แต่เทวดาก็มาสู้ของของท่านไม่ได้
อ๋อหมาย หมายถึงว่าเป็นเหมือนพูดง่ายๆคือเหมือนถ้าเป็นหนังก็เหมือนห้องนิรภัย
ประมาณนั้นไม่มีใครจะเข้ามาได้
ที่คนเข้าไม่ได้
อืม
เขาก็เลยต้องยกท่านออกไปอะไรประมาณนี้
อืม
ครับ
คือ ท่านคือท่านเนี่ยเรียนทุกอย่างคือเรียนผูกเรียนแก้ด้วยอย่างเวลาเขาทำของใส่คนเนี่ย
ครับ
อืม
คนที่จะแก้ได้เก่งคือคนต้องที่ต้องทำของใส่คนเป็นถึงจะรู้ว่ามันปล่อยยังไงแล้วจะแก้ยังไงเพราะฉะนั้นสมัยก่อนเนี่ยจะมีต้นมะละกออยู่ที่วัดทุกคนจะรู้เลยว่าห้ามกินห้ามอะไรเพราะท่านจะปล่อยของใส่ต้นนั้นทุกวัน
อืม
อืม
เพื่อที่จะได้ศึกษาว่าวิธีการปล่อยของมันเป็นยังไงแล้วท่านก็จะได้รู้วิธีว่ามันจะต้องแก้แบบไหนอะไรแบบนี้คือท่านเรียนทุกอย่างหรือถึงขั้นที่แบบเป็นสุดยอดอภินิหารมากอันหนึ่งที่ปัจจุบันยังมีหลักฐานอยู่ก็คือเรื่องของการเสกคนเป็นจระเข้
ครับ
ซึ่งเราอาจจะเคยได้ยินตอนที่เราคุยเรื่องหลวงปู่ศุข
อืม
ครับ
องค์ที่ยังทำได้อีกองค์หนึ่งในยุคปัจจุบันก็คือหลวงพ่อกวย
ครับ
อืม
แล้วก็ลูกศิษย์คนที่โดนเสกเป็นจระเข้นะรู้สึกว่าปัจจุบันก็น่าจะยังมีชีวิตอยู่เคยมีเคยเคยอ่านในหนังสือเจอว่ามีการ
ครับ
ครับ
ไปสัมภาษณ์เขา
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าหลวงพ่อก็ ให้เขาลงไปในน้ำเขาก็ใส่เสื้ออะไรปกติเนี่ยแล้วพอท่านเสกแล้วก็ราดน้ำมนต์ลงไปเขาก็รู้สึกว่าเหมือนตัวเองแบบเหมือนคนฮึกเหิมผิดปกติแล้วก็อยากจะดำน้ำอย่างเดียว
อืม
แล้วพออยากดำน้ำเสร็จก็ดำลงไปแล้วสักแป๊บหนึ่งพอหมดลมก็โผล่ขึ้นมา อันนี้คือคำสัมภาษณ์ของของคนที่ถูกเสกเป็นจระเข้แต่คนอื่นที่เห็นน่ะเขาบอกว่าไอ้ที่บอกว่าแป๊บเดียวดำลงไปเป็นชั่วโมง
อืม
อืม
แล้วพอขึ้นมามันไม่ใช่คนมันเป็นจระเข้
ครับ
อืม
แต่ปรากฏว่าพอหลวงพ่อเห็นปุ๊บหลวงพ่อก็บอกรีบจับเพราะว่าพวกนี้พอเริ่มเป็นจระเข้มากขึ้นเนี่ยจิตสำนึกของความเป็นคนมันจะเริ่มหายไปเรื่อยๆแล้วถ้าเกิดมันเริ่มอยากเป็นจระเข้จระเข้มันจะออกสู่แม่น้ำใหญ่ถ้า
เดี๋ยวเริ่มอิน
อืม
ออกสู่แม่น้ำใหญ่เราเอารถเอาน้ำมนต์ไปตามรถไม่ได้ถ้าทิ้งไว้เกินคืนหนึ่งเขาจะกลายเป็นจระเข้ถาวรกลับไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม ครับ
ก็ให้รีบจับไว้ว่าท่านรดน้ำมนต์มันก็ดำหายไปพอโผล่มาอีกทีก็เป็นคนธรรมดาเสื้อผ้าก็ยังมีอยู่ปกติเพราะฉะนั้นแสดงว่ามันไม่เหมือนฮังที่แบบแปลงด้วยธาตุแต่คือ
อืม อา
ครับ
แปลงด้วยภาพให้เห็นเป็นจระเข้เท่านั้นอะไรเงี้ย
ครับ อืม
ซึ่งอันนี้ก็ลายมือหลวงพ่อเลยใช่ไหม
ใช่ใช่เป็นลายมือของหลวงพ่อ
โอ้โหวาดรูปก็สวย
ครับ
คือหลวงพ่อเก่งเก่งทุกอย่าง
ลายมือถือว่าสวยเลยนะครับเนี่ยฮะ
อืม
มียันประกบอยู่ตลอดเลยเวลาเขียนจะต้องมียัน
ใช่
ครับ
กำกับนี่เพราะเพื่ออะไรครับ
ก็คือกำกับบางอันท่านก็กำกับไว้เพื่อกัน
ยันแบบพวก ยัน
กันเรื่องของพลังงานในเรื่องของบางอันก็ห้ามเรียนโดยทั่วไปหรือต้องขออนุญาตหรืออะไรพวกนี้ก็มีหลายแบบเรียกว่า
โอ้ ครับ
ท่านเป็นตักกศิลาอยู่ในตัวของท่านท่านเองเลยคนหนึ่งเลยแล้วก็บางคนที่นับถือสมเด็จโตเนี่ยก็จะนับถือหลวงพ่อด้วยอย่างวัดท่านเนี่ยชื่อวัดโฆสิตารามเดิมก็คือวัดบ้านแค
ครับ ครับ ครับ
แต่ตัวหลวงพ่อเนี่ยนับถือสมเด็จโตวัดโฆสิตารามมากก็เลย เอาชื่อของวัดระฆังเนี่ยมาตั้งเป็นชื่อวัด แล้วก็บางคนที่เขาพวกนั่งทางในพวกอะไรเนี่ยบางคนก็บอกพระของหลวงพ่อเนี่ย
อืม
พลังงานเหมือนพระของสมเด็จโตวัดระฆังเลยอะไรประมาณนี้บางคนก็บอกท่านมีความเกี่ยวข้องกับสมเด็จโตอาจจะเคย
อืมครับ
เกิดมาเจอกันเป็นครูบาอาจารย์ลูกศิษย์กันเป็นอะไรบางอย่างบางคนก็เรียกว่าไม่มีสมเด็จวัดระฆังก็ใช้พระของท่านได้เลย
อืม
อืม
เพราะเชื่อกันว่าท่านสำเร็จวิชา ดวงแก้วศิวลีคือเรียกว่าพอสำเร็จวิชาเนี้ย
ครับ
นึกเรื่องเงินเรื่องทองอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้หมดเพราะมีลูกศิษย์เคยมาขอหวยท่านบ่อย
ครับ
ท่านก็จะไม่ให้แต่ถ้าให้ท่านจะให้ตรงๆไม่ต้องกลับไม่ต้องอะไรแล้วบอกแล้วไปซื้อบอกซื้อเท่านี้บอกเท่านี้ก็ตามนั้นก็ถูกเลยอะไรเงี้ย
อืม อืม
อืม
โอ้
คือแล้วแล้วแต่จังหวะที่ท่านจะให้
ครับ
ทีนี้ในยอย่างอย่างชัยนาทนี่ก็หลวงปู่ศุขหรือเปล่าครับหรือว่า
ใช่ใช่แต่ว่าสรรบุรีมันจะอยู่ไปอีกโซนเข้าเข้าไป
อ๋อมันคือไม่ได้ไม่ค่อยได้
ไม่ได้ไม่ได้ใกล้กันมาก
ตรงกันมาก
แต่ว่าหลวงพ่อท่านเกิดมาสองสี่สี่แปดหลวงหลวงปู่สุขท่านมรณะสองสี่หกหกตอนนั้นหลวงพ่อก็ยังอายุประมาณสิบกว่าก็ก็ไม่ทัน
ทันไหมฮะ อ๋อน่าจะไม่ได้ทันรุ่นกัน
แต่ท่านได้เรียนกับหลวงปู่อิ่มซึ่งเป็นศิษย์ยุคต้นๆของหลวงปู่สุขเลยก็เรียกว่าวิชาสายหลวงปู่สุขหลวงพ่อเดิมครูอาจารย์สมัยนั้นนะอยู่กับท่านทั้งหมดเลย
ครับ
อือฮึ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ทำให้ท่านโด่งดังมากก็คือครูบาอาจารย์ในยุคปัจจุบันก็ยกย่องท่านมากอย่างหลวงปู่ดู่วัดสแกที่ที่ตาก็นับถือเนี่ย
ครับ ครับ
ตอนนั้นที่มีพิธีเขาเรียกว่าพิธีจตุรพิธพรชัย ที่ลูกศิษย์ของท่านจะสร้างพระถวายทางวัด วัดหนึ่งเพื่อเอาไปบูรณะเนี่ยท่านก็ขอนิมนต์ให้หลวงปู่ดู่ช่วยบอกว่าเกจิองค์ไหนบ้างในยุคปัจจุบันที่เก่งจะเอามาเสกในพิธีนี้ซึ่งก็
อืมครับ
มีหลวงปู่โต๊ะมีหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองมีหลวงพ่อออดวัดบ้านช้างมีหลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือแล้วก็มีหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม
อืม
ครับ
ซึ่งในพิธีเนี่ย ทุกองค์ก็มาเสกกันหมดแล้วพอเสกเสร็จด้วยความที่คนสมัยก่อนอ่ะ
ครับ
เขาก็เป็นแอบนินทากันข้างหลังโบสถ์ว่าพระเก่งจริงปะวะอะไรประมาณเนี้ยนี้มันต้องเอามาลองยิงแบบนินทากันเฉยๆแล้วลูกศิษย์ไปได้ยินเข้าก็เลยเอามาแจ้งกับพระที่กำลังเสกว่าหลวงพ่องานนี้เอาไงเนี่ยมันเอาไปลองยิงแน่ถ้ายิงออกเราเจ๊งแน่งานนี้อะไรเงี้ย
<chuckles> ครับ
อืม
ทุกคนก็มองหน้ากันแล้วก็ไม่มีอะไรพอเสกเสร็จตอนแรกเขาก็จะให้หลวงปู่โต๊ะ เป็นคนเอาพระไปให้มันลองคือยังไงมันเอาไปลองแน่หลวงปู่โต๊ะก็บอกนู่นไปให้ท่านกวย
ครับ อืม
หลวงพ่อกวยท่านก็เอาพระซึ่งเหรียญจตุรพิธเนี่ยเดี๋ยวลองเหรียญจตุรพิธเนี่ยเขาจะมี รูปหลายองค์อย่างอย่างที่ผมมีก็จะเป็นรูปหลวงปู่ศรี
คือเหรียญจตุรพิธเนี่ยเขาทำเป็นวาระเดียวไหมฮะ
ใช่แต่ว่ามีพระหลายองค์อยู่ในนั้น
ก็คือ เห็นทองใสหลวงปู่ดู่ก็จะมีเหรียญก็คือเป็น
ใช่ก็คือหลวงปู่ดูจะเสกด้วยแล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงพ่อแพรหลวงปู่โต๊ะเป็นรูปเกจิแต่ละองค์ด้วยหลวงพ่อเหรียญหลวงพ่อกวยจะแพงสุดท่านก็คว้าเหรียญรูปท่านเนี่ยไปแล้วก็บอกไหนใครจะลองแล้วก็ยื่นให้เขาเลยปรากฏว่าเอาไปลองยิงตรงนั้นก็ไม่ออกจริงๆ
อ๋อ ครับ ครับ อืม ครับ อืม
ก็คือเรียกว่าคือท่านค่อนข้างเป็นแบบเป็นคนจริงอ่ะคือแบบมึงกล้าลองไหมเป็นแบบนักเลงพวกนี้จะเป็นคนที่ทำของขึ้นเพราะว่า จิตเขาเข้มแข็ง
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ท่านโด่งดังมากคือเหมือนกับของท่านยิงไม่ออกยิงอะไรต่างๆลองได้บอกได้ทุกอย่างอะไรเงี้ยค่อนข้างอภินิหารเยอะ
อืม ครับ อืม
ทีเนี้ยอย่างพระเครื่องเมื่อกี้ถาม อยากจะรู้ว่าพระเครื่องที่โด่งดังของของท่านน่ะ
อือฮึ
เป็นพระรุ่นไหนฮะ
โอ้ เยอะมากอย่างพวก ถ้าสมเด็จปกโพ
แบบอันดับหนึ่งเลยของท่านที่คนจะต้องพูดถึงแล้ว แล้วจะต้อง
ถ้าของที่คนอยากได้ของท่านมากก็จะมีสมเด็จปกโพเก้าใบรุ่นแรกอันนั้นราคาเป็นแสน
ครับ ครับ
อืม
เป็นแสนเพราะว่าถือว่าท่านลงวิชาทุกอย่างหรือพวกรูปถ่ายของท่านอย่างรูปถ่ายรุ่นหลังๆพวกนี้ก็
อืม
ครับ
ราคาไม่ถูกนะเพราะว่า
ครับ
ท่านถือว่ารูปถ่ายเนี่ยคือรูปแทนตัวของท่านอย่างรูปถ่ายเนี่ยที่ผมได้มาเนี่ยก็คือมีอภินิหารเล็กๆเหมือนกันนะเพราะตอนนั้นผมได้มาตอนเด็กๆแล้วก็ไม่รู้ไงก็เอาไปใส่อาบน้ำพอใส่อาบน้ำเสร็จก็น้ำมันเข้าเพราะสมัยก่อนพลาสติกมันก็อัดไม่ดีไอ้เราก็ไม่รู้เห็นมันมีบัตรกีของพ่ออยู่
ครับ ครับ อา
ก็บัตรกีไปจี้กะว่าจะให้น้ำมันระเหยออกด้วยความคิดแบบเด็กๆก็จี้ไปโดนรูปซึ่งบัตรกีถ้าโดนรูปกระดาษอย่างเงี้ยมันต้องไหม้ในพริบตานั่นเราจี้อยู่ตั้งนานก็ไม่เป็นไรรูปยังคงอยู่ปกติทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้แต่รูปนี้ก็เป็นรูปที่ท่านเสกเหมือนกันเป็นรูปที่ท่านติดที่ป้ายโฆษณาเนี่ยเคยเอาไว้ในตู้ที่บ้าน
ครับ อืม ครับ ครับ
อยู่ดีๆวันหนึ่งก็ฝันเห็นรูปนี้แล้วบอกกูอยู่ในตู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอไปดูเปิดเออใช่ลืมไปเลยว่าเอาท่านใส่ในตู้ไว้อะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วอย่างปกโพเนี่ยทำไมทำไมถึงดังอะครับ
ก็คือมีประสบการณ์เยอะแล้วก็เหมือนกับชื่อของปกโพคือร่มเย็นเป็นสุขแล้วข้างหลังมีรูปแม่ธรณีเหมือนล้างเคราะห์ล้างโศกอะไรต่างๆแล้วก็พวกไม่ว่าของท่านแพงดังหลายรุ่นหมดอะไม่ว่าจะเป็น อ่าพวกกุมารทองพวกปลัดขิกแหวนกันภัย เหรียญอย่างแม้แต่เหรียญรุ่นสามซึ่งออกปีสองหนึ่งก่อนที่ท่านมรณะปีหนึ่งเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็ โอ้น่าจะไป สองหมื่น กว่าแล้วมั้ง
อืม
ซึ่งตอนนั้นนะผมเคยเก็บไว้ตั้งแต่ก่อนสิบกว่าปีก่อนยัง สามสี่ พันอยู่เลยเดี๋ยวนี้ก็เป็นหมื่นไปหมดแล้วเขามีประสบการณ์เยอะมาก
ครับ
อืม
แต่อันดับหนึ่งที่คนจะต้อง
ก็
ชอบชื่นชอบเนี่ยคือ
ก็สมเด็จด้วย
สมเด็จปกโพ
จริงๆแล้วแต่คนชอบนะถ้าพวกเหรียญรุ่นหนึ่งก็แพงมากเหมือนกันคือแล้วแต่คนว่าชอบแนวไหนชอบเหรียญชอบสมเด็จชอบอะไรประมาณนี้หรืออันไหนก็ได้ที่มีรูปท่านเนี่ย
ครับ อืม ครับ
คนจะค่อนข้างชอบมากเพราะว่าประสบการณ์เยอะ
อืม โอเคนะครับ ก็ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอภินิหารเรื่องราวของเครื่องรางของขลังต่างๆกันก็น่าจะได้ข้อมูลกันครบถ้วนนะครับสำหรับเรื่องราวของหลวงพ่อกวยในที่นี้นะครับ ถ้าใครยังมีข้อมูลอยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับ พูดคุยกับอาจารย์รอบทิศได้ที่แฟนเพจ GHOST GURU นะครับ แล้วก็ทุกวันศุกร์สองทุ่มครึ่งโดยประมาณตอนใหม่ๆ ก็จะเจอกันได้ที่ช่อง YouTube GHOST GURU รวมทั้งวันพุธเนี่ยถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะมีการรีรันเทปที่อาจารย์จะไลฟ์ ทุกวัน live stream ทุกวันเสาร์อยู่แล้วนะครับสามทุ่ม
เสาร์ ครับ ครับ
นะครับ โดยจะมา rerun บน YouTube อีกครั้งหนึ่งทุกวันพุธนะครับ ติดตามเข้ามาแล้วก็ติดตามกันได้นะครับ แล้วก็สอบถามเข้ามาได้ ถ้าใครอยากจะ ให้เราพูดถึงเรื่องอะไรเพิ่มเติมนะครับ เทปหน้าเดี๋ยวจะคุยอะไรกันต่อ รอติดตามกันดูแล้วกันสำหรับวันนี้พวกเราสามคนขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ